สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับมินนะคะ My Mint Channel อะยาวบอสเปิดคลิปไงวันนี้นะคะมินจะพาทุกคนไปป่วนบ้านต้นไม้ของพี่หนุ่มนะคะ ซึ่งวันนี้พี่หนุ่ม ynp กับไกด์หนึ่งสองนะคะเขา collab กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วก็เราจะไปป่วนเขากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันค่ะทุกคน แล้วก็จะเดินทางไปในเส้นทางเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชมที่มิ้นบุกบ้านพี่หนุ่มนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ตรงนี้ เดี๋ยวมิ้นจะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนเราจะเดินไปแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราจะไปป่วนนะคะ แล้วก็เราจะแอบไปดูกันว่าเขาสองคนทำอะไรกัน เดินไปแบบเงียบๆนะเจเอ็มสุดยอดอะ เออ โอ้ เขาต่อเติมชั้นสองเลย
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีช่องไวมีนด้วยนะครับผมเป็นไงครับผมวันนี้
ไม่ไม่ไม่น้องควรจะถามไอ้ว่าเป็นได
<laughs> เฮ้ยวันนี้วันนี้ต้องทำกาแฟให้กินวันนั้นแอบวันนั้นแอบมามากินกาแฟบนบ้านต้นไม้ผมแล้วผมไม่ได้กินเขาทำกาแฟดริปได้เก่งมาก
โอ้ จะมาชงกาแฟแบบ deep deep เข้มเข้ม deep deep เข้มเข้มให้ทุกคน
โคตรเก่งอ่ะเพื่อน
กำลังเหนื่อยฮะทุกคน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเนี่ยได้กินหมูกระทะนี่ฮะเราทำกันแบบง่ายๆนะน้องๆนะไม่ยากเลย
เดี๋ยวจะ ฮะโมยาเสร็จอะ
ร้อย
คือได้
แค่นี้เหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ว่า
เหงื่อแตกเหงื่อฟุ้งนะฮะตอนนี้
คือข้างบนอะวิวอย่างดีเลย
ใช่ ยอมรับเลยนะว่า
พี่ไก่
เหนื่อยมาก
อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะพี่ไก่นะ
โซลาร์เซลล์ต่อตรงใช่ไหมคะ
ใช่โซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้แดดไม่มีแต่โซลาร์เซลล์ผมยังทำงานอยู่
อืม อ้ายอ้าย
เสพยามา
ว่าเป็น
เกาเดี๋ยวเกากำเริบครับเรา
เจ๊หมอ โห มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เดี๋ยวเราจะช่วยพี่หนุ่มนะคะ วันนี้บุกมาแบบไม่บอกด้วย <laughs> บ้านแต่ละหลังมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ครับผมสนุกครับผมเวลาทำบ้านเนี่ยนึกถึงตอนวัยที่เราเป็นเด็กอ่ะเขาก็ชอบทำบ้านบนต้นไม้กันแต่ว่าสมัยก่อนเอาเอาต้นไอ้พวกใบสาบเสือมาทำไงเคยทำไหมเด็กๆเขาทำกันแล้วไปเล่นซ่อนแอบทำขนมขายของอะไรเงี้ยฮะแต่นี่เราทำแบบมาตรฐาน
อยู่ได้จริงเลยสุดยอดมากโอ้
อยู่ได้จริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไรมาเสริมตรงนี้
ตัวลองแปลงบ้านคนเดียววะ
โอ้ยากครับผมกำลังมาเก็บเกี่ยวความรู้ครับความรู้อยู่รอบตัวเราอยู่ที่เราจะเข้าหามันหรือเปล่าเกิดมาครั้งเดียวครับผมวันเวลามันสั้นมากพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ไปเรื่อยๆครับสำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่โตมาจะเข้าใจครับผมแต่สำหรับใครที่โตแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วแสดงว่ากำลังจะกดไลค์แน่นอน
เย่
ไป
ไอ้หนุ่มกึดว่าวันนี้จะเซ็ตเลยก่อน
เสร็จแน่นอน
เสร็จจ้ะ
จริงเหรอโอ้โห
เสร็จเลยเสร็จเลยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
งี้ไกต้อง งี้ไกต้องเลี้ยงหมูกระทะละ
เจ้าของบ้านเพิ่งจะเลี้ยงแล้ว
เย้
นี่มีคนเลี้ยงมาแล้วใส่แว่นตาดำมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้าคนเลี้ยงก่อนเนาะเย้ คนเลี้ยงหมูกระทะ
ขอถามคำเดียว
ว่ะ
ถามกูหรือยัง ถามกูหรือยัง
สุดยอดโอ้ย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 ยัง
ไหนฮะลวด
ยังยังยังไม่หมด
ยังเหรอ ร่วมด้วยช่วยกันมากเลยอะต้องได้กินหมูกระทะแล้วแหละไอ้นม
เออ
เดี๋ยวลองโทรหาพี่เจ
ขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวผมไปทำน้ำจิ้มเลยไหม
ทำน้ำจิ้มเลยเนี่ยมะนาว
โอ้โห เดี๋ยวไอ้ไอ้ซื้อผักกันเลย
ไปก็ไปล่ะ
ไปละไปละ
ไม่ไม่เสร็จเหรอเพื่อน
<laughs> ยังไม่เสร็จเหรอเพื่อน
ไม่เพื่อตอนเข้ามาปุ๊บก็เซ็ตพอดีไง
จับจับพอดีเลยเนาะ
เบิกตังค์เลย
มาไอ้นม เดี๋ยวเราไปซื้อจีน เดี๋ยวเปิ่นจะ ลากมานอนนี่ทุกคนห้ามบอกไอ้หนุ่มนะไอ้ถ้าไอ้ไปเปล่าไอ้เสียบไฟไว้นี่เนอะเดี๋ยวเราจะลากมา
ไปฮันนีมูนแหละ
นั่นแหละเปลี่ยนบรรยากาศเลยเปลี่ยนบรรยากาศเย้ใครชอบสิ่งนี้
อ่าถ้า
ถ้าถ้ามาที่นี่ชื่อน้องต้นไม้
ถูกใจสิ่งนี้
ถ้ามาที่อื่นนี่ชื่อน้องสายน้ำ
อ๋อ
เออน่ารัก
เอ้ยได้ข่าวได้ข่าวว่าใคร
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าไปอันนี้ไม่ใช่หรอ
ยังไม่มีแผน ใช่ใช่ต้องรอต้องรอฉีดยาโควิดก่อนนะครับเพราะว่าที่หมอเขาบอกว่าถ้าจะมีลูกอ่ะฉีดยาโควิดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำก็จะดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเรามีภูมิมีอะไรมันก็จะดีขึ้นนะครับผมโอเคถ้าใครอยากจะไปดูดูช่องน้องอัลฟาแฟมิลี่ครับไปดูได้
อ๋อ
<laughs> ขายขายขาย
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะถ้าช่วยกันหลายๆคนก็จะเสร็จไวค่ะ ที่จริงน้องอย่างนี่จังนะแต่สักชั่วโมงหนึ่งอ่ะจะปุดอ่ะ <laughs> อันนี้ถึงขั้นตอนการตัดแล้ว
แล้วนี่ทำไงกัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดก่อนยังไม่ได้จัดของไง
อันนี้พี่ไกด์ทำอะไรคะ
ผมกำลังจะ
มาได้ครับมันเป็น
แต่
เนี่ยกำลังจะทำเนี่ยครับให้มันยึด พอยึดเสร็จก็เอาฟากลงได้เลยแล้วก็เดี๋ยว
เนี่ยมันจะได้มันจะได้พอดี
อ๋อ
เห็นไหมมันจะได้สองเมตร
ทำหลังคา
อันนี้ห้องไม้อย่างเหรอภาษาเมืองห้องไม้ว่าไม้
พอดี ไม่ตรงครับ
ไม้ตงอ่า
ทำไมต้องว่าตรง
ตงก็คือข้างล่างเห็นไหมค่าตงไหมเคยได้ยินคำว่าค่าตงไหมใต้โต๊ะ
อ๋อใต้โต๊ะ
อ่าค่าตง
อันนี้คือใต้ของฟาก
อ่า
ใต้บ้าน
ใต้บ้านใต้ฟาก เราจะไม่เห็นแต่ว่ามันจะมีการพับและยัดใส่มือ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพับแล้วฮะโอนเอาฮะ
โอนเอาถ้าเรามัดนี้เสร็จแสดงว่าเราสามารถปลูกอันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้เลย
จริงเหรอ
พี่หนุ่มก็ต้องทำฐานก่อน ฐานให้มันไม่คงเคง
อ๋อเมื่อมันขยับมาได้ใช่ป่ะ
ใช่ถ้ามันเนี้ยถ้ามันจะมันจะล่ม ถ้าทำฐานไม่ดีนะฮะมันก็จะอาจจะล้มได้นะเพราะเราต้องต้อง safe ด้วยเพราะว่าคนนะฮะก็มีคุณค่านะถ้าแข้งขาหักมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะกับสิ่งที่เราทำไป จริงๆเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำไปฮะ คนลอยฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาช้างตีไอ้ตุกตุกมาได้ ไอ้ ไอ้
ถ้าแข้งขาหักมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะ
ไอ้
นี่ครับผมบรรยากาศด้านบนนี่ปูฟากเรียบร้อย แข็งแรงทนทาน อีกหน่อยนี่พี่หนุ่มจะทำบ้านเยอะอยู่นะครับเอาไว้หลบเมียครับผม เวลามิ้นไล่ออกจากบ้านนะครับผมก็จะมาอยู่ที่นี่
แข็งแรงไหม
แข็งแรง
ผมขึ้นได้เลยใช่ไหม
ฮะ เฮ้ยบักแข้งบักแข้งต้องบักแข้ง
โอ้โห ทุกคนมันสุดยอดเหลือเกินครับผม
เดี๋ยวจะต้องเอาไม้ไผ่มาสับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำแบบเนี้ย
ทำไมฮะ
ทำ
ทำเป็นตัวล็อกครับผม
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นมันจะทำให้เลื่อนเห็นไหม
เป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อจ๊ะ
พี่อยู่ด้วย
เดี๋ยว จะทำหลังคาครับเพราะว่าตอนนี้มันฝนจะตกแล้วนะแค่นี้ก็เย็นสบายแล้วนะแต่ถ้าจะให้เย็นกว่านี้ก็คือต้องมีหลังคาสมมติว่าเป็นคนเมื่อก่อนเงี้ยถ้ามีได้ขนาดนี้ก็แบบสุดยอดแล้วอะมีห้องนอนห้องครัวเล็กๆมีห้องนอนด้านบนมีห้องนอนด้านล่าง
เนาะ บ้านแต่ละหลัง ไม่ง่ายจริงๆ ตอนนี้ทำอะไรจ๊ะ
คิดถึงตอนที่ที่เราแต่งงานกันใหม่ๆ
แต่งงานกับใคร
คือคือคนที่เขาแต่งงานกันใหม่ๆเขาคือคือ
อ๋อ
คือคนที่แบบเขาลงบ้านกันอีกที่หนึ่งเนี่ยผมเห็นนะผมว่าคลาสสิกมากเลยนะนี่ฮะเดี๋ยวพี่ไกด์อยู่ข้างบนก็จะคอยล็อกให้ผมนะ
น่านอนมากเลยอ่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่หนุ่มก็จะมุงค่ะนะคะอู้เมืองจน
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะก็เลยสงสัยไงว่าทำไมเขาต้องมุงข้างล่างไปข้างบน
อ่าทำไมไม่มุงข้างบนลงข้างล่างอ่ะคำถามที่ดีนะทำไมถึงไม่มุงข้างบนลงมาข้างล่างปัญหา
อ่ะ ว่าแล้วสรุปทำไมต้องมุงข้างข้างล่างไปข้างบน
เพราะว่ามันจะทับกันอย่างนี้ครับ พออย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องทับไป
น้ำฝนมันก็จะไม่
ทับ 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 มันจะทับกันไปเรื่อย เวลาฝนตกมันก็จะอยู่ด้านล่าง ถ้าเราข้างบนมา มันไม่ทับไง เราวาง
อ๋อ
ข้างบนมันก็จะโล่ง
สรุปก็คือถ้าสมมติว่าเรามุงข้างบนไปใช่ไหมแล้วมันจะเป็นบักถูกไหมมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นขั้นเป็นขั้นทำให้น้ำฝนรั่วเราก็ต้องมุงข้างล่างลงไปข้างบน
นี่ นี่เนี่ยจะให้ให้เห็นชัดๆอย่างนี้อ่ะ
อ่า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 
ดูฮะเห็นไหมอย่างเงี้ย
อันนี้คือข้างบนไปข้างล่าง
ใช่ ข้างบนข้างล่างเขาไม่ทำกัน
อ๋อมันจะอย่างนี้
น้ำฝนก็ตกก็เข้าฮะ
อ่า
เราต้องเอาไว้เนี่ยไว้อย่างงี้ทับบนเห็นไหม
อ๋อ
ไม่เปียกไงโอ้เนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
อย่ามัวแต่เล่นเกมน้องๆฝึกทำบ้านบ้าง
ถึงขั้นตอนที่จะได้ร่มแล้วค่ะนี่เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินหมูกระทะกันตรงนี้เพราะว่าพี่หนุ่มจะขึ้นบ้านใหม่แล้วเย้วันนี้พี่หนุ่มเขาจะเลี้ยงหมูกระทะ
เกิน แกงขนุนฮะแกงขนุนเลี้ยงอ่ะ
แกงวันโน้น <laughs> อ่าไหนดูสิพี่หนุ่มสอนยังไงคะ
เนี่ย สอดงี้สอดขึ้นไปแล้วก็มัดอย่างนี้ เคยเห็นไหมฮะคนโบราณเนี่ยผมว่าคนโบราณเนี่ยเขาเก่งนะคิดได้ยังไงอ่ะว่าเอาคาเนี่ยมาทำที่พักทำที่นอนกันเงี้ย
เดี๋ยวหน่อยจะลองเนี่ยพอ โอ้สุดยอด
กล้องไปได้มือเดียวอ่ะ
พอนี่
คามันก็หักโอ้เอาลองมาดู
ไอ้ต้องสอนกัน
ต่อไป
อืมสอดขึ้นไป
ขึ้นมาก่อน
สอดเข้าไปตั้งซื่อเข้าไปปึ๊ดอ่าแล้วก็เกี้ยวเอาไว้ตรงบนเลยไว้ตรงบนลงมาลงมา
อ่ะ
เอาลงให้เลย
นี่
เออ
ลงนี่มาแล้วก็หมุนไปอีกรอบหนึ่ง เออนี่แหละเกี้ยวก่อน
ย่า
อ่า
กำไปกำไป
แล้วก็หมุนแล้วก็บีบตัวนี้เออ
กำเขากำไป
บีบบีบมันก่อนแล้วก็กำไป
เอาหัวไม่โป้บีบ
เออ
กำไปไป
เออนั่นแหละเออเออ
เอ้ย
สู้เข้าไป
ได้แล้วเว้ย
เออ
เอาให้วันหนึ่งให้วันให้วันบ่ต้องบ่ต้องสอน
อ่ะอ่ะเอาบะสอนแล้วอ่ะ
นี่มันเนาะ
เออนี่เนี่ยตวกไป
อืม
โอเคมาดูไมมิ้นทำนะครับผม จริงๆอ่ะเขาเหมือนจะทำไม่ได้จริงๆอ่ะก็คือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแหละเออเกี่ยวแบบล้อมนั่น
เออ
จักลงมา
เออ
บีบปึ๊บกำไปแล้วก็เว้นเลี้ยว
นี่หมุนเออหมุน หมุนสู้ข้างกำถ้าคือดีอ่ะเก็บเก็บตอกเลยเก็บงานอ่ะเออ นั่นแหละโอ้โหครับผมนี่พี่ไกด์ไปทำบ้านต้นไม้ได้เลยนะฮะ
สถาปนิกคำนวณ
มันต้องจับกันกะ
คาวิดค่ะเอาไงไอ้หนุ่มมันบปออ่ะ
เดี๋ยวข้างบนนี้ผมอาจจะหาวิธี ประมาณนี้ครับผมวันนี้ตอนนี้ฝนก็จะมาด้วยนะเห็นไหม
อ้าวเก็บเก็บเก็บฝนตก
ไปฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก
ฝนตกเฉย ฝนตกแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะเราจะไปเติมพลังก่อนไปกินข้าวกันนะคะแล้วก็จะไปซื้อคามาเพิ่มเอาให้มาเสร็จวันนี้เลยนะคะแล้วตอนเย็นเดี๋ยวไปดูคลิปพี่หนุ่มต่อละนั้นว่าเขาจะฉลองอะไรตอนนี้มินได้รับหน้าที่ในการปอกมะม่วงนะคะ นี่พี่ๆเขาก็ทำงานอยู่ข้างล่างซื้อคามามุงต่อนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันหวิดไปเยอะเหมือนกัน จี เอ็ม ถือกล้องให้แม่หน่อยอะไปถือตรงนู้นอ่ะ จี เอ็ม ถือสองข้างไม่ต้องกดอะไรนะดูว่ามันได้ไหมถือแน่นๆนะ
พวกพี่เขาก็ทำงานอยู่ข้างล่างพุ่นนะคะ
ฮะ เร่งเหรอ
มันมันก็ตกไปมีมีถุงมาจากไหนเนี่ย
ก็ขอบคุณน้อง จี เอ็ม นะคะที่ถือกล้องให้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อกี้กล้องดับอะค่ะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะอีกหน่อยได้ไปถ่ายคลิปกับพ่อไกด์นะ
นี
น่
เริ่มี่มีสามอันสี่อันแล้วค่ะ
โอเคค่ะเริ่มมีสามสี่อันแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จก็แล้วกันค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจมชิมดิอร่อยไหม อือหือหวานไหมคะ อร่อยไหมคะ
รสชาติก็เปรี้ยวค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้พี่ไก่ก็มุงค่ะใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยแอบไปนอนข้างบนแป๊บเดียวเขามีที่ที่ขึ้นแล้วเหรอเนี่ยอันนี้จะทำอะไรต่อคะพี่หนุ่ม
อ่าทำกั้นครับกั้นเด็กเนาะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้มันเป็นเด็กตาสีตาสารมาไปเรื่อยอ่ะกลัวมันขึ้นมาแล้วมันตกต้นมงต้นไม้อ่ะ
เนี่ย
เปิดกำไว้
เออ
เนี่ย
กำไว้
เออมันมีเด็กน้อยมันชอบมาไปเรื่อย
เนี่ย
กลัวมันพัดตกต้นไม้เด็กตกนี่อันตรายเนาะ
เอาฝนตกอีกแล้ว
อุ้ยฝนตกอีกแล้วเหรอ
นี่คือแบบไม่ไม่ทะลุนะ แต่ชั้นบนนุ่นจะทะลุ
ไหนนอนโชว์ดิเอาชีวิตรอดเลย โอ้ โอ้โอ้
พวกเรามาเอาชีวิตรอดที่บ้านบนต้นไม้กัน เอาพูดเหมือนเด็กไงเด็กน้อยมันพูดกันนะ เราล้วงตูดตัวเองอะ
ก็เกินไป
ล้วงอะล้วง
เฮีย
เอ๊ะเออ
ดมตดตัวเองอ่ะ
ตอนนี้เริ่มจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หนุ่มจะเสร็จ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วเนี่ย
จะได้กินหมูกระทะสักทีเนี่ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเราจะทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมพี่หนุ่ม
ถามว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอบไปเลยว่า
ตอนนี้
สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่เหลืออีกร้อยเก้าเก้า
โอ้โห
ก็จะต่อไปเรื่อยๆไง
สุดยอด แห่งการทำบ้านนะคะของพี่หนุ่ม ynp เย้ เก่งมาก เล
Let's rock it, it's let's go, eat four free.
ย
เฮ้เป้เป้
ก็เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะเสร็จเลยนะคะทุกคน ใครอยากชมคลิปเต็มนะคะ ก็สามารถไปชมได้ที่ช่อง ynp นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ มินก็ได้มาป่วนบ้านของพี่หนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเขามาก ก็เป็นตัวถ่วงเขาไปนะคะสำหรับคลิปนี้มินก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้มินด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปชมคลิปเต็มที่พี่หนุ่มได้นะคะ สรุปแล้วเดี๋ยวมินจะแนะนำช่องของแต่ละคนนะคะ คนแรกนั่นก็คือ ynp ค่ะ คนที่สองนะคะนั่นก็คือไกด์หนึ่งสองค่ะ
เอ็ม ซี
คน
เอ็มซีด้วยเอ็
ด้วยครับ
ที่สามนะคะก็
มซีด้วย
mpengc ค่ะ
โอ้โห
โอเคแล้วก็ จี ทู ค่ะ แล้วก็ไม่
เฮ้ย ออกไป
อ๋อ แล้วก็ My Mint Channel นะคะสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
โอเคใช่เหรอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งคุ้งคิงคุ้งคิงให้ช่อง
เอ๊ะ
ฟังนะ
ช่องมันมี Channel ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บา
ได้ครับเจอกันใหม่นะ
ย
รักพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับครับผมครับได้ครับ